เขียวหวานเนื้อเขาจะสไตล์นี้เลย
เอาเหรอ
นี่
ใส่ถุงเหรอ
นี่ เน้นๆอย่างนี้เลย
ใส่ ใส่จานเอ๊ะ
วันนี้โดโด้ท่าทางจะหิว วันนี้มาชี้เป้าเขียวหวานเนื้อให้กับเพื่อนๆฮะ
ลุงไม่เอาช้อนใช่ป่ะ
แต่ว่าเคยทำคลิปไปแล้วล่ะป้าอ้อยบอกว่า มากันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ตามมาชิมเขียวหวานเนื้อลือชื่อ เดี๋ยววันหลังต้องขอเข้าไปลุยครัวเข้าไปดูวิธีทำ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกับพี่โดโด้
ต้มข่าหมูก้อน
มากับคุณแตงหวานฮะ
ต้มข่าหมูก้อน
<laughs> พี่โดเริ่มบอกเมนูยามเช้ากับคุณแตงหวานครับ
ต้มข่าหมูก้อน
เช้าขึ้นมาเราก็จะถามพี่โดโด้วันนี้จะกินอะไร
ต้มข่าหมูก้อน
ต้มข่าหมูก้อนใช่ไหม ไป แต่ว่าวันนี้ผมมาทำคลิปเนี่ย ผมจะ ทำ คอนเทนต์ชี้เป้า เขียวหวานเนื้อนะ แต่จริงๆร้านป้าอ้อยเนี่ย ก็ เคยมาพาเพื่อนๆมา ชิม กับข้าวแล้วก็เขียวหวานเนื้ออันลือลั่นของที่นี่แล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาทำเฉพาะการชี้เป้าเขียวหวานเนื้อนะ ให้มัน เข้ากับคอนเทนต์ในช่วงจังหวะนี้นะครับ เราอยู่ตรงไหนในเมื่อชี้เป้าก็ต้องบอกก่อนครับ เนี่ยซอยโรงพยาบาลธนบุรีนะ ตรงไปทางนู้นก็จะเป็นถนนอิสรภาพนะ ทะลุถนนอิสรภาพ เห็นตึกขาวๆทางด้านขวานู่นน่ะ ตึกขาว ตึกใหญ่นะฮะ ก็คือโรงพยาบาลธนบุรี และถ้ามาจากทางเนี้ย ตรงนี้ก็คือถนนอรุณอมรินทร์ฮะ เลี้ยวซ้ายก็ไปแยกศิริราช เลี้ยวขวาก็ไปกองทัพเรือได้
พี่นม
ปะ นี่ ชี้เป้า เขียวหวานเนื้อ ร้านป้าอ้อย พามาดูกัน เป็นร้านข้าวแกง ไม่ใหญ่ เป็นเพิงอยู่ในซอยตรงนี้เลย เป็นด้านหลังของพื้นที่ของกองทัพเรือ
กองทัพเรือ
นี่ฮะ อันนี้มาชี้เป้าตัวนี้เลย นี่เขียวหวานเนื้อของที่นี่ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ เขียวหวานเนื้ออันลือชื่อ สวัสดีครับป้าอ้อยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โดสวัสดีครับ
ขาสวัสดีค่ะโดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่กำลังคนให้ดูเลย
ลุง
เขียวหวานเนื้อที่นี่จะไม่เหมือนใคร
เอาไหม
จะเน้นคนชอบเนื้อติดมันนะ
โดโด้ต้มข่า
ต้มข่าโดสั่งก่อนดักสั่งของโดโด้ก่อน ต้มข่าหมูก้อน
ลุงเฮงกับอะไร
ต้มข่าแล้วก็หมูก้อนแล้วก็อะไรผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
โอ้
มาดู
มาข้าวหอม
ขออนุญาตดูหน่อยนี่ฮะเขียวหวานเนื้อเขาจะสไตล์นี้เลย
ข้าวหอม
นี่
ใส่ถุงเหรอ
นี่ เน้นๆอย่างนี้เลย
ไข่เจียว
ใส่จาน
วันนี้โดโด้ท่าทางใจหิว วันนี้มาชี้เป้าเขียวหวานเนื้อให้กับเพื่อนๆฮะ
ลุงไม่เอาช้อนใช่ป่ะ
แต่ว่าเคยทำคลิปไปแล้วล่ะป้าอ้อยบอกว่า
ค่ะ
มากันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ตามมาชิมเขียวหวานเนื้อลือชื่อ เดี๋ยววันหลังต้องขอเข้าไปลุยครัวเข้าไปดูวิธีทำนะ
ครูหนูทำตั้งแต่ตี 2ตี 1ตี 2
ตีหนึ่งตีสองผมก็มาผมก็ไป ร้านเจออสผมก็ไปตี 3อยู่แล้ว
แต่หนูใช้เตาถ่าน
อ๋อดีเลย
ในบ้านหนูใช้เตาถ่าน
อยากดูอยากดูเดี๋ยววันหลังนัดกันเนาะอยากดูมาดูเวน ครัวเตาถ่านเนี่ยแหละคลาสสิก
หนูใช้เตาถ่าน
พี่โดเอาอะไรมั่งนะ ต้มข่า นอกจากนั้นเนี่ยวันๆก็ยังมีข้าวแกงกี่สิบอย่างอ่ะแต่ละวันนะป้าอ้อย
ประมาณ30อะ
30เนาะ30อย่างขายอย่างนี้ก็6 โมงตี 5ก็ตั้งร้านแล้วเนาะ
ตี 4หนูออกมาตั้งแล้วแล้วก็
ตี 4 ตั้งละ
ขายได้ประมาณตี 5ค่ะ
ตี 5มาซื้อได้ แล้วก็ หมดกี่โมงหมดกี่โมง
หนูเลิกเที่ยงค่ะ
เลิกเที่ยงเนาะ แล้วก็หมูก้อน
หมูก้อน
แล้วก็ไข่เจียว
หมูก้อน30
แล้วก็วุ้น
ไข่เจียวกี่ฟองคะ
ไข่เจียวหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น นี่ครับ นี่พี่โดสั่งเองนะ เช้าขึ้นมาวันนี้โดกินอะไรป้าอ้อย เดี๋ยวนี้เก่งละเริ่มบอกความต้องการตัวเองได้
วุ้นเส้นเหรอคะครูคะ
แล้วก็วุ้นโดเอาวุ้นเส้นไหม
เส้นไหม
วุ้นเส้นวุ้นเส้น ไหนบอกว่ามี30กว่าอย่างเรามาไล่เรียงกันเห็นน้ำพริกเขาก็มีเนาะ น้ำพริกเขาก็มีน้ำพริกกะปิ ตำเอง นี่ผักนี่ก็ทอดเอง
หนูตื่นตั้งแต่ 5 ทุ่มมาทอด
ปลาทูมา ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผัดเห็ดเนาะ
ผัดเห็ดค่ะ
มีทั้งเห็ดฟางแล้วก็เห็ด แล้วก็เห็ดเข็มทองอันนี้ต้มยำขาหมู นี่ฮะพะโล้แบบเข้าเนื้อเลยไข่ดำๆเลย แกงจืด มะระยัดไส้ อันนี้ไข่ปลาอะไรอ่ะป้าอ้อย
ไข่ปลายี่สกค่ะ
ไข่ปลายี่สก อันนี้ก็ผัดขิง ถั่ว หมูสามชั้น
หมูใส่ถ้วยเหรอลูก
แล้วก็ วุ้นเส้น
อ่ะ
ลูกค้าก็ทยอยมาไม่ขาดสาย นี่ก็ผัดเต้าหู้ ต้มข่า อันนี้ปลาร้าทรงเครื่อง นี่ยำหมูยอ อันนี้อะไรพะแนง หรือผัดเผ็ด ซี่โครงหมูสักอย่าง อันนี้ก็เป็นผัด เลือดหมู ถั่วงอกเลือดหมู นี่ปลาเก๋าป่ะฮะเนี่ย
ปลาเก๋าสามรสค่ะ
ปลาเก๋าสามรสเนี่ย รู้ว่าเป็นปลาเก๋ามันอ้าปากอย่างนี้เหรอ มันเก๋ามันเลยอ้าปาก ปลาดุกผัดเผ็ดฮะปลาดุกกรอบ
หนูเอาอะไรลูก อะไรครับ
นี่เทโพเนาะเทโพ
ไม่ใช่ค่ะชูชีค่ะ
ชูชี
ชูชีสวายค่ะ
ปลาสวายปลาสวายนี่เทโพ นี่ตักกันอย่างนี้เลยป้าอ้อยเขาก็ เดี๋ยวดูเขาตักเขียวหวานเนื้อ
แกงเนื้อกับอะไรลูก
ราดข้าวก็ไปแบบนี้เลยเนาะ ราดข้าวคิดยังไงครับป้าอ้อย
สองอย่าง40เอง
2 อย่าง 40ไม่ว่าจะเป็นกับอะไรก็ตามใช่ไหม ราดข้าว2 อย่าง 40 ไข่ดาวครับ
หนูเอาไข่ไหนลูก มีต้มที่มีต้มยำอีกอย่างใช่ไหม
แล้วนี่ก็บรรดาผัดต่างๆนะสารพัดผัดเนี่ย ผัดเครื่องในไก่ ผัดหน่อไม้หมู อันนู้นอะไรล่ะ ก็ปลาดุกหรือเปล่า มองไม่ชัด
อันนี้ปลาดุกค่ะ
หอยลายก็มี นี้มาโซนอาหารทะเลละ ปู
พี่หนมพี่หนม
เขียวหวานปลากาย
พี่หนม
หมูเด้งค่ะ
ราดข้าวกันไปแบบนี้
พี่หนมพี่หนมปลายไก่
พี่กับอะไร
ใช่เดี๋ยวไปที่ไข่ไก่
อ่ะ
อันนี้หมูหรือไก่นี่ไก่เนาะ
ไก่กระเทียมค่ะ
ไก่กระเทียม แกงส้มก็มี แล้วก็ ไข่เจียวไข่ดาว อันเนี้ยที่พี่โดโดมาเนี่ยพี่โดโดจะตำเนี่ยอันนี้
ใส่ถ้วยใส่ถุง ข้าวถุงข้าว5 บาท
สามชั้นทอดน้ำปลา
เอาอะไรล่ะ
อันนี้เป็นหมูแบบ หมูกรอบๆเนาะหมูกรอบๆอันนี้แหละพี่โดมาที่ต้องสั่งก็คือหมูก้อน ทอดมันมีขนมด้วยเนาะ
ข้าวเปล่า
อ๋อของผมแกงเนื้อถุงหนึ่งลืมบอกว่าแกงเนื้อถุงหนึ่ง ข้าวหอมมะลิ ไม่ต้องเยอะถุงหนึ่งจ้ะ
ข้าวหอมมะลิ5 บาทลูก
จ้า เนื้อนี่ตักเท่าไหร่นะฮะ
40ค่ะอันนี้แค่นี้นะ
ใส่ถุงเนี่ยเหรอ 40
ค่ะ 35
แต่ใครอยากได้เยอะอะไรก็บอกตามราคาเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเยอะฮะ
1 2 3 90คันนี้100 104
คิดตังค์เลยครับ
155 145 บาท
ของผม
145ค่ะ
145เดี๋ยวสแกนจ่ายตังค์เขาก่อนครับ นี่บรรยากาศการขายลูกค้า
นี่ไงถูกแล้ว ตักข้าวเสร็จ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จอดได้ฮะ รถยนต์ก็เข้าไปจอดในหน่อย ลูกค้าทยอยมาเที่ยงก็หมดแล้วนะ ใครที่จะ ตามที่ผมชี้เป้า เขียวหวานเนื้อก็ ถ้าวันไหนมีขนมจีนก็สั่งขนมจีนเปล่าๆไปกินกับเขียวหวานได้ ไป
โด
งั้นก็ไป รับประทานกัน ระวังรถระวังรถ คนลุมแน่นร้านเลยครับ ไป ขึ้นคุณแตงหวาน เดี๋ยวใส่ใต้เบาะ รอแป๊บนึงรอแป๊บ
ไข่ปลาไส้ไก่
ไหนต่อ
เขาที่ทำงาน
ไม่
ที่น้ำชานาไม่ตอน
สัมมนาเมซอนไป เดินทางกันครับเช้านี้ วงจรชีวิตของพวกเรา
ลุง รอเรือ
ค่ะ ชามะนาวอเมซอนใช่ไหม
ใช่ไหม
เย้วันนี้เปลี่ยนคน สองแก้วจ้า
แก้วนะคะ
<laughs>
Black Coffee น้ำผึ้งมะนาว
ใช่
หวานเพิ่มช็อต ชามะนาวเย็นหวาน50นะคะ
ถูกต้องครับ
สองรายการนะคะ
สองรายการครับ
135
จ่ายตังค์เขาก่อนครับสแกนครับ
สแกนนะ
หิวข้าวยัง เดี๋ยวไปกินที่ทำงานนะ ร้านนี้ก็น่าจะเป็น จุดสุดท้ายก่อนที่เราจะอะไรเดี๋ยวไปไหนต่อ
ทำไม
เข้าอะไร
เขาที่ทำงาน
เก่งมากครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้วันเสาร์
ไปกำแพง ไปกำแพง
เพราะวันนี้เราใส่เสื้อเข้ากับคุณแตงหวานเลยนะ
ไปกำแพงเพชร
พ่อลูกกับคุณแตงหวานขอบคุณครับรวดเร็วมาก มาครับ วงจรชีวิตยามเช้าของเรา ข้าว ของพี่โดแกะให้เรียบร้อยแล้ว มีจานแบบไหนมีช้อนแบบไหนก็กินแบบนั้นครับ ส่วนมากเราจะ ลาดไปเลย เพราะว่า กินง่ายๆนะตักเข้าปากไป ทำงานไปเซ็นอะไรต่ออะไรไปนะครับ อาโดทานได้เลย โดลงมือทานได้เลยครับ ลงมือทานได้เลยนี่ เขียวหวานเนื้อ สูตรของป้าอ้อย แต่ละร้านที่ชี้เป้า เขียวหวานเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะบอกก่อน อันนี้ก็เอาหมูก้อนทอด ของโปรดพี่โดโดแบ่งกับพี่โดโดมา อ่ะโดทานเลย โดครับ ลงมือทาน
ต้องทานมือทำเลย
นี่ครับ อันนี้ของผม นี่ เขียวหวานเนื้อ ของพี่โด <laughs> กินเป็นพระเลยนะสำรวมอยู่ในบาตรนั่นนะ
มา
วุ้นเส้นต้มข่า คือทำอะไรก็จะเลียนแบบฮะพ่อลาดเขาก็จะลาดแต่เขาไม่วิจารณญาณหรอกครับว่า กับข้าวมันแบบไหนยังไงอ่ะกินได้ก็กินไปครับ ไม่อยากไปขัดขืนเพราะว่า อยากให้เขาคิดเองอ่ะ ที่จะผิดจะถูกบ้างก็ ปล่อยเขาเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆนี่เขาจะรอให้บอกแล้วก็ทำตามที่เราบอก ก็จะไม่ใช้ตรรกะของตัวเองฮะนี่คือความบกพร่อง ไปทานกันครับ เขียวหวานเนื้อ ชี้เป้าครับชี้เป้าโอ้ย ถ้าใครชอบเนื้อติดมันชอบทาน ติดมันเยอะๆ ป้าอ้อยเลยครับ เน้นมัน แล้วก็ เขียวหวานเนื้อเนี่ยเป็น signature ของเขาเลยเป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่ง มันเนื้อนุ่มๆหอมๆ
หอม หอมหอม
ไม่ค่อยเห็นมะเขือไม่ค่อยเห็นผักอะไรหรอก เนื้อเน้นๆ ข้อสำคัญราคาถูก40 บาท
บ้า
ข้าว5 บาท หมู3 ชิ้นเนี่ยจานนี้ยังไม่ถึง50 บาทเลยอะกับ เนื้อนะ กับเขียวหวานเนื้อแบบนี้ จะคำใหญ่ไป หมูก้อนกับเขียวหวาน หมูก้อนกรอบๆ คำ ก็ชี้เป้าแล้ว ตามไปทานได้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวนะแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ ที่แนะนำใน ช่องของโดโด้พาเที่ยวน้องโดโด้ก็จะได้ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เดี๋ยวรีบทานรีบทำงานครับเจอกันคลิปต่อไปครับ โดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย